สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมอความมหาชนที่พึ่งสุดท้ายของมหาชนนะคะวันนี้เราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ค่ะ 15:50 น.เป็นต้นไปนะคะเช่นเคยค่ะอยู่กับดิฉันแอลสรารัตน์รัตนสุวรรณค่ะแล้วก็พี่หนุ่ยโกศลวัฒน์อินทุจันยงนะคะอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์สวัสดีพี่หนุ่ยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้คุณผู้ชมคะประเด็นที่เราจะมาคุยกันเนี่ยนะคะเป็นประเด็นที่ต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่โด่งดังไปทั่วประเทศ
ครับ คนสนใจมาก
ใช่กรณีของการไปขโมยลูกชิ้นยืนกิน
ครับ
ลูกชิ้นยืนกินเนี่ยเป็นของดีของเด็ดของจังหวัดบุรีรัมย์ใช่ไหมคะใช่ค่ะแต่ประเด็นนี้เนี่ยคือประเด็นคือมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดออกมาคุณผู้ชมคะเป็นผู้ชายคนหนึ่งวัยกลางคนนะอายุประมาณสัก50
ดังมากครับ
ปีนะคะคือพาคนในครอบครัวหรืออาจจะไม่ใช่คนในครอบครัวอันนี้อยู่ระหว่างการพิสูจน์กันอยู่นะคะมีทั้งลูกเด็กเล็กแดงแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนี่ยนะคะพากันขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างกันมาเลยจากนั้นมาจอดที่หน้าร้านขายส่งลูกชิ้นคุณผู้ชมแล้วปรากฏว่าลงจากรถมาเดินไปขโมยลูกชิ้น1ถุงนะคะ
ครับ
จากที่เขาวางเอาไว้บนโต๊ะเนี่ย2ถุงด้วยกัน
ครับ
ประเด็นนี้คุณผู้ชมคือมีการแจ้งความดำเนินคดีกันไปแล้วก็เอาตัวของคนกระทำความผิดเนี่ยนะคะส่งตัวเข้าไปเรือนจำแล้ว
ครับ
แต่ทีเนี้ยมันยังไม่จบคุณผู้ชมเพราะมันมีการไปสืบไปเสาะจนพบเรื่องราวที่กลายเป็นเรื่องดราม่าเกิดขึ้นค่ะพี่หนุ่ย
พอได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ค่ะใช่
ยืนยันว่าใครเป็นคนมาลักลูกชิ้นไป
ปรากฏพอตามไปถึงที่บ้านเนี่ยนะคะไปสอบถามแล้วกลายเป็นว่าสาเหตุที่ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในธงเนี่ยนะคะต้องตัดสินใจมาขโมยลูกชิ้นเพราะว่าไม่มีเงินจะไปซื้อข้าวให้คนในครอบครัวกิน
ครับ
แม่ก็ป่วยติดเตียงพ่อก็เป็นอัลไซเมอร์แล้วก็มีลูกเล็กๆเนี่ยอีก4คนด้วยกัน
ครับ
ประเด็นนี้ก็เลยถกเถียงกันอยู่ในสังคมแต่ว่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยนะคะ คุณผู้ชมดูจากคลิปแล้วเกิดคำถามตามมาเลยค่ะพี่หนุ่ยคะ
ครับ
ความตั้งใจในการกระทำความผิดเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนพี่หนุ่ย
เนี่ยครับผมเชื่อว่านะครับถ้าท่านผู้ชมตั้งใจดูเก็บรายละเอียดนะครับจากคลิปแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะดูเห็นว่าลักษณะเนี่ยมีความตั้งใจเลยที่จะมาหยิบลูกชิ้นเข้าไป นะครับแล้วก็คนในตลาดบอกว่าของเขาหายประจำ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเอามาวางไว้2ถุงรอลูกค้ามารับตอน4 ทุ่ม
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมครับ จนเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ขโมยนะครับ
สรุปแล้วก็คือว่า ความตั้งใจในการกระทำความผิดเนี่ยมีแน่นอน
จากภาพเนี่ยครับเราเห็นด้วยภาพมันจะบอกความจริงนะครับและความจริงจะนำไปสู่การเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อจนไม่มีสิทธิ์ขโมยพอได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างนี้นะครับพนักงานสอบสวนหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตามไปจับกลุ่ม
ค่ะ
แล้วเขาเอาข้อหาอะไรบ้างครับน้องแอล
ค่ะโดนค่ะข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ครับ
โดยใช้ยานพาหนะด้วย
โอ้โหซึ่งเป็นลักษณะชกรรมของการลักทรัพย์เลยนะครับ
ค่ะ
2อนุมาตราโทษเท่าไหร่ครับน้องแอลทราบแล้วใช่ไหมครับ
7 ปี
ปรับไม่เกิน
ค่ะ ปรับไม่เกิน
200,000
ตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 140,000 บาท
ครับ นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นทั้งโทษเนี่ยสูงมากนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะคือประเด็นนี้อย่างที่บอกไปว่ามันมีเสียงแตกออกมาเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็มองว่าก็คุณขโมยของเขาอ่ะ
ครับ
มันเป็นความผิดก็ต้องกระทำก็ต้องได้รับโทษแต่อีกมุมนึงเนี่ยคือสังคมสงสารค่ะ
ครับ สงสาร ครับ
เพราะว่าฝั่งของนายธงที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะเขาอ้างว่าขโมยเพื่อไปให้คนในครอบครัวกินทีนี้อยากจะให้คุณผู้ชมลองไปฟังถึงสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจมากระทำความผิดในครั้งนี้นะคะลองไปฟังเสียงของนายธงกันก่อนค่ะ
ครับ
ไปนี่คือเอาไปทำอะไรครับ
กินครับ
เอาไปกินเอาแล้วพาใครมาที่อยู่ในคลิปอ่ะ
เอาคนเดียวครับ
ฮะ
เอาคนเดียวครับ
คือเอาไปทำอะไรเอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเหรอ
เขาไปกินกับข้าวเองถ้าไม่มีกับข้าวกิน
ฮะ ไม่มีกับข้าวกินแล้วประกอบอาชีพอะไรครับนี่
ก็ หาของเก่ามั่งอะไรมั่งเห็นครับไม่มีอะไรทำ
อ๋อ ก็คือเห็นลูกชิ้นวางไว้พอดีใช่ไหม
ครับเห็นลูกชิ้นวางไม่มีเจ้าของร้านก็ปิดผมเลยเอามา
อ๋ออยากขอโทษอะไรผู้เสียหายไหมครับ
เนี่ยครับ
เนี่ยค่ะไม่มีเงินซื้อข้าวให้ลูกกินก็เลยต้องมาขโมยลูกชิ้นเอาไปทอดให้ลูกกิน
ครับ
พี่หนุ่ยคะ การที่ไม่มีเงินแล้วไปขโมยของแบบนี้ค่ะเราอ้างแบบนี้ได้หรือเปล่า
เมื่อกี้เขาพูดเองว่าเห็นลูกชิ้นวางอยู่ไม่มีเจ้าของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถามว่าเขาวางอยู่หน้าร้านลักษณะอย่างเงี้ยนะเขาวางเพื่ออะไรครับ เขาไม่ได้ทิ้งอยู่ในถังขยะนะครับเขาเจ้าของร้านเขาบอกแล้วว่าเขาวางเพื่อว่าเขานัดลูกค้ามารับแล้วลูกค้าจะมารับตอนดึก
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือปิดร้านก็ปิดร้านไปแต่วางไว้หน้าร้านเดี๋ยวลูกค้ามาหยิบเอง
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือวางเพื่อรอให้ลูกค้ามารับแล้วเขาก็ไม่นึกว่าจะมีคนมาลักของเขาไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงที่บอกว่าถ้าหลายๆท่านนะครับมองว่าไม่มีเจ้าของเนี่ยก็อย่าหยิบของเขาไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเห็นอะไรถ้าเราอยากได้เราขอเขาเถอะครับแล้วถ้าเราขอแล้วเขาให้มันก็ไม่มีข้อหารักทรัพย์
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นลักษณะอย่างเงี้ยฮะหยิบปุ๊บรีบวิ่งกลับไป
ค่ะ
กึ่งวิ่งกึ่งเดินกลับไปขึ้นรถนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเนี้ย เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไหนก็ตามเห็นคลิปอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมาดูตามความจริงครับเพราะว่าพนักงานสอบสวนหรือตำรวจเนี่ยเขามีหน้าที่รักษากฎหมายครับ
อืม ค่ะ
ถ้าบอกว่าจนแล้วขโมยได้
อา
เอาต่อไปเราจะอยู่กันยังไงครับ
มันก็เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่น
เดี๋ยวผมมีคนจนอีกเยอะนะที่เขาไม่ขโมยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ผมเจอคนพิการที่เขาตาเสีย
ค่ะ
ขายของนะครับ60 บาทให้100 บาทเขาจะบอกว่าไม่เอาทอนเพราะเขาบอกเขาไม่ใช่ขอทานเขามาขายของถึงตาบอดเขาก็ขายของ
อืมๆ ค่ะ เออเนี่ยค่ะก็เป็นตัวอย่างที่อืม
นะครับเราเจอคนจนอย่างนี้อีกเยอะที่เราอยากช่วยนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ย หลังจากที่ได้ดูคลิปกันไปนะคะแล้วมันเป็นประเด็นดราม่ากันเนี่ยคุณผู้ชมคะมันก็มีปัญหาข้อข้องใจเรื่องของข้อกฎหมาย
ครับ
โดยเฉพาะที่ถกเถียงกันก็คือมูลค่าของลูกชิ้นนะคะมันแค่300 บาทเองทำไมถึงต้องมีถึงขั้นไปแบบดำเนินคดีไปแจ้งความกันจับติดคุกแล้วกระแสในสังคมตอนนี้ค่ะคือเขามองว่าเอ๊ะคุกเนี่ย มีไว้ขังคนจนหรือเปล่า แล้วคนรวยล่ะ คนรวยที่กระทำความผิด ไม่เห็นต้องติดคุกเลยอะพี่หนุ่ย
ครับ
ค่ะ
คนรวยติดมาเยอะแล้วนะครับ
อ่า
ท่านไม่ตามข่าวเองถ้าใครที่ดูข่าวเนชั่นจะเห็นคนรวยติดคุกมาเยอะมากแล้วเนชั่นเสนอข่าวคนรวยติดคุกมาตลอดนะครับ
ค่ะ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้น เมื่อกี้น้องแอลบอกว่าลูกชิ้นแค่300 บาทเอง
ค่ะ
เห็นไหมถ้า เงินเดือนเรามีเราก็รู้สึกว่าเองแต่ถ้าสำหรับคนจน300นี่ อาจจะเยอะนะ
เยอะนะคะ อ่า
แต่ว่าเยอะหรือน้อยมันสำคัญที่การกระทำครับถ้าเราไม่ทำผิดกฎหมายเราจะอยู่ร่วมกัน นะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้นะครับผมไม่อยากให้สังคมเราหลงทาง
ค่ะ
นะครับทิศทางของสังคมเนี่ยถูกกำหนดด้วยกฎหมาย จนไม่มีสิทธิ์ขโมยครับ แต่จนมีสิทธิ์ร้องขอความช่วยเหลือ
อืม
นะในอดีตอัยการเคยสั่งไม่ฟ้องคดีลักซาลาเปา
ค่ะ
ไม่เป็นประโยชน์นะต่อสาธารณชนดำเนินคดีไปไม่เหมือนนั่นเพราะว่าคนที่ลักนะอายุ16เองครับแล้วลักไปเลี้ยงเด็กไปเลี้ยงน้อง
อืม
แต่วันนี้อายุ 40-50 นะครับ
ค่ะ
แล้วลักต่อหน้าใคร
อ่า
นะครับในคลิปเห็นกันอยู่แล้วลักไปเพื่ออะไรครับบอกถึงว่าจะเอาไปเลี้ยงครอบครัวก็ตามนะฮะแต่ท่านผู้ชมครับถ้าลักทรัพย์แล้วกฎหมายบอกว่ามีความผิดก็ต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย
อืม
ส่วนเรื่องนี้ไม่รู้กฎหมายแน่นอนเลยครับเพราะไปลักในเวลากลางคืนอีกใช้ยานพาหนะอีก
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตั้งข้อหาแล้วครับลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะซึ่งเป็นลักทรัพย์ลักษณะฉกรรจ์2อนุมาตราโทษสูงกว่าลักทรัพย์ธรรมดาด้วยแปลว่า
ค่ะ
คนร้ายผู้ถูกกล่าวหารายนี้ไม่รู้เลยไม่รู้กฎหมาย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นความไม่รู้เนี่ยนำไปสู่ชะตากรรมและถูกจับกุมดำเนินคดี
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ สังคมเรามีอะไรบ้างครับไม่มีที่กินที่อยู่หมอความมหาชนเราบอกประจำเลยไปพม.ครับ
ค่ะ อืม
เขามีของให้รับประทานเขามีบ้านฉุกเฉินให้อยู่อาศัย
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งเราจะหลบลี้หนีภัยในครอบครัวเราเองไม่ได้จนแต่เราต้องการลี้ภัยจากครอบครัวซึ่งประสบความรุนแรงพม.เขาก็มีที่พึ่งให้ประชาชน
อืม
ติดต่อมาเนชั่นก็ได้ครับเนชั่นก็จะประสานงานให้ไปบ้านพักฉุกเฉินไปพักได้ไปมีที่กินได้หรือมีมูลนิธิไหมครับที่จะมีของให้เราทานได้
ค่ะ มีค่ะใช่ค่ะ
เอกชนภาครัฐมีหมด
อา ค่ะ
นะครับแล้วยังมีอะไรอีกครับวันนี้ใครเดือดร้อนไปโพสต์ขอความช่วยเหลือในโซเชียล
อืม
สังคมบริจาคจนบางรายต้องบอกหยุดรับบริจาคแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับท่านผู้ชมมันไม่เหมือนสมัยก่อน ที่เราไม่มีโซเชียลเราไม่รู้ว่าเราจะขอใครกิน
ค่ะ อืม
ถ้าจนแต่วันนี้จนแล้วช่องทางที่จะขอความช่วยเหลือมีมากมายสังคมไทยไม่เคยทิ้งคนจนสังคมไทยเป็นสังคมแห่งความมีน้ำใจนะครับ
ค่ะ
ดูสิครับเนชั่นยังออกรายการไปช่วยเหลือประชาชนประจำเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีจะกินก็ติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวเราติดต่อพม.ให้เราประสานงานให้
ค่ะ อืม อืม คือความจนเนี่ยไม่เป็นข้ออ้างในการกระทำความผิด
ใช่ครับ
มันไม่ใช่ข้ออ้างในการให้คุณไปกระทำความผิดว่าอย่างนั้นเถอะ พี่หนุ่ยคะ อย่างเคสนี้อะค่ะ มันเป็นคดีอาญาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันมีผู้เสียหายถ้าเกิดว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาตัดสินใจยอมถอนแจ้งความ
ครับ
แบบนี้คดีจะจบไหมคะ
โอ้ เนี่ยเป็นคำถามที่ดีมากครับน้องแอลถามนี้
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นความผิดต่อแผ่นดิน ผู้เสียหายตอนนี้พอเห็นข่าวแล้วรู้สึกสงสารแล้วเราก็ได้ยินข่าวว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาไม่ประสงค์จะเอาความแล้วเราได้ยินข่าวมาอย่างนั้นนะครับแต่เนื่องจากเป็นความผิดต่อแผ่นดินครับถึงผู้เสียหายจะไปถอนแจ้งความคดีก็หยุดไม่ได้ต้องนำไปสู่กระบวนการรวบรวมหลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนเสร็จทำความเห็นครับเสนอเห็นควรสั่งฟ้องเห็นควรสั่งไม่ฟ้องส่งพนักงานอัยการครับแล้วอัยการจะเป็นคนตัดสินใจว่าจะสั่งฟ้องหรือจะสั่งไม่ฟ้องนะครับและข้อสงสัยที่สังคมเริ่มถามเข้ามาว่าจะพิจารณาเรื่องฟ้องไปไม่เป็นประโยชน์แก่สาธารณะไหม
อืม ค่ะ
อันนั้นพิจารณาได้ครับเดี๋ยวท่านอัยการจังหวัดนะครับบุรีรัมย์ท่านจะใช้ดุลพินิจพิจารณาจากพยานหลักฐานที่ท่านเห็นเองนะครับ
ค่ะเนี่ยพอพี่หนุ่ยพูดมาถึงตอนนี้นะคะก็เลยอยากจะทราบไอ้คดีที่ฟ้องไปแล้วไม่เป็นประโยชน์เนี่ยมันคืออะไรแล้วเวลาจะไปสืบทราบว่าอันไหนคือคดีที่ฟ้องไปแล้วไม่เป็นประโยชน์เนี่ยเขาไปสืบยังไงคะพี่หนุ่ยคะขยายความตรงนี้นิดนึงค่ะ
ก็อย่างเช่นในอดีตนะครับที่เราเคยสั่งไม่ฟ้องเรื่องลักซาลาเปา
ค่ะ
นะครับข้อมูลก็คือลักไปให้ น้องชายกิน
อืม
คนที่ลักเนี่ยรู้สึกจะอายุ 16 อายุ16ยังเป็นเด็กอยู่เลย
อื ม ใช่ค่ะยังเป็นเยาวชนอยู่เลยค่ะ
เราจะเอาเด็ก16 เนี่ยไปดำเนินคดีเหรอแล้วเขาเอาไปเพื่อไปให้น้องชายกิน
อา ค่ะ
นะครับ นะลักษณะอย่างนี้ครับมันก็มองว่าการฟ้องไปไม่เป็นประโยชน์แล้วเราก็มองว่าพฤติกรรมของเด็กเนี่ยเขาไม่สามารถจะรู้ผิดชอบชั่วดีได้เหมือนผู้ใหญ่
ค่ะ อืม
นะครับ เราเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับว่ายากจนแสนสาหัสนะครับหรือมันเป็นสภาพบังคับที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ
นะถ้าท่านทำผิดโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับแล้วการดำเนินคดีกับท่านไม่เป็นประโยชน์กับใครเลยเนี่ยมันก็จะเป็นเงื่อนไขที่พนักงานอัยการจะเอากฎหมายมาพิจารณาให้
อาค่ะ
แต่กรณีที่ถ้าท่านยังมีทางเลือกครับ ผมดูคลิปนี้แล้วผมถามตัวเองเลยถ้าผมจนขนาดนี้เป็นชีวิตผมเอง
ค่ะ อืม
นะผมก็จะเอา ลูกๆหรือเอาใครเนี่ยมาของานเจ๊ทำเลยเจ๊เจ้าของร้านเนี่ยว่าผมอยากได้ลูกชิ้นผมไม่เอาค่าแรงผมเอา
คือ ค่ะ
3-4 คนบ้านผมมาทำงานให้ได้ไหมขอแค่ลูกชิ้นเจ๊ให้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ค่ะ อืม
ผมเชื่อว่าเจ๊ก็จะให้ค่าแรง
คือร่างกายก็ครบ32
ครับ
คือยังมีแนวทางในการที่แบบจะไปเป็นลูกจ้างเขา
ยังมีเรี่ยวแรงทำงานได้
เออดีกว่าที่จะไปขโมย
ครับทีนี้เห็นรู้สึกเมื่อกี้น้องแอลนั่งอ่านข่าว
ค่ะ ค่ะ
อยู่
อืม
ในพื้นที่มีอะไรกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือใครเขาบอกว่ายังไงครับพอเราไปดูประวัติแล้ว
ก็ ใช่ค่ะคือพอไปสืบประวัติดูจะว่าอย่างนั้นก็ได้คือไม่เคยมีประวัติอาชญากรติดตัวนะคะไม่เคยถูกแจ้งความ
ซึ่งเรื่องนี้พนักงานสอบสวนจะสอบสวนอยู่ในสำนวน
ใช่แต่ประเด็นคือพอไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่คุณผู้ชมคะผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าตัวของนายธงเนี่ยนะคะ
ครับ
เคยเหมือนไปก่อเหตุตัดไม้ในที่สาธารณะมาแล้ว
ครับ
อืม
เนี่ยอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะและพฤติกรรมต่างๆเนี่ยครับท่านผู้ชมครับพอเกิดเหตุปุ๊บพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาควบคุมตัวเขาจะสอบสวนแล้วเขาจะสอบประวัติด้วยเพื่อเอาประวัติเนี่ยมาติดไว้สำนวนส่งให้พนักงานอัยการซึ่งพนักงานอัยการจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยก็จะเห็นประวัติทั้งหมดครับแล้วเอามาพิจารณาว่า
ค่ะ
สมควรที่จะพิจารณาสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องอย่างไรตามกฎหมายตามพยานหลักฐานตามประวัติที่รวบรวมมาได้ต่อไปด้วยครับ
ค่ะคดีนี้เนี่ยนะคะคือตอนนี้ตัวของนายธงเองก็สำนึกผิดนะคือนักข่าวไปถามเลยนะคะว่าอยากจะขอโทษผู้เสียหายหรือเปล่าตัวเขาบอกอยากจะขอโทษแล้วก็สำนึกผิดแล้วด้วยอย่างนี้ถ้าเกิดกระทำความผิดไปแล้วสำนึกผิดแล้วแนวทางในการดำเนินคดีต่อไปถ้าจะให้อัยการแนะนำอยากจะแนะนำยังไงบ้างคะ
ครับเมื่อกี้นี้บอกว่าเหมือนกับว่าผู้เสียหายเขาก็ไม่อยากเอาความแล้ว
ใช่ค่ะ
เขาก็เห็นใจแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีอีกอันหนึ่งครับถ้าผู้เสียหายเนี่ยเขาไปบอกกับทางศาลนะครับว่าเขาไม่ติดใจเอาความแล้วนะครับหรือคนที่ทำผิดทุกคนนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เฉพาะคดีนี้นะครับทุกคดีครับถ้ารู้สึกว่าผิดแล้วไปเยียวยานะครับสมมุติว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ครอบครัวของ ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับเขารู้สึกว่าเอ๊ะไปเอาของเขามาไม่ถูกนะครับกลับไปที่ร้านไหมครับไปหา เจ้าของร้านลูกชิ้น
ค่ะ
ขอมาทำงานใช้หนี้ที่หยิบไป
อืม
หรืออะไรต่างๆครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
กฎหมายใช้คำว่าถ้ารู้สึกผิดแล้วบรรเทาผลร้ายที่เราทำผิดไปแล้วนะครับศาลท่านจะเมตตาลงโทษสถานเบาได้ แต่ควรจะต้องไปบรรเทาผลร้ายว่าเราคิดว่าสิ่งที่เราผิดเนี่ยเราสำนึกผิดแล้วเราจะไปทำผลร้ายยังไงไปทำครับตามความสามารถที่จะทำได้แล้วเอาเรื่องนี้ไปรายงานศาลนะครับหรือแจ้งผ่านอัยการเขาก็จะช่วยบอกให้นะครับเพื่อให้ศาลท่านพิจารณาให้ความเป็นธรรมเมื่อบรรเทาผลร้ายแล้วนะครับตรงนี้ครับศาลอาจจะใช้ดุลพินิจลงโทษสถานเบากรณีที่อัยการฟ้องนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางต่อไปสำหรับคดีลักลูกชิ้นยืนกินนะคะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าเรื่องนี้จะจบยังไงคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ามีอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะเขาถูก
ครับ
ชายที่อายุประมาณสัก50กว่าๆเนี่ยนะคะสาดน้ำกรดใส่หน้า
ครับ
คือแล้วพอไปแจ้งความปรากฏว่าตำรวจบอกว่าทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้า
ครับ
เจ้าตัวที่เป็นผู้เสียหายเขาบอกเลยเขากลัวคดีจะไม่คืบเพราะจนถึงวันนี้คุณผู้ชมยังจับกุมตัวคนร้ายไม่ได้เลยนะคะเรื่องนี้จะมีแนวทางช่วยเหลือยังไงบ้างเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะ
ครับ